ตำนานคนดัง
ตำนานคนดังวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับดี เสวตนางเอกงูเกงกองชาวกัมพูชาเล่าวินาทีได้สวมกอดพระเทพครับ นับเป็นนางเอกต่างชาติอีกคนที่เคยโด่งดังสุดขีดในประเทศไทยนะครับสำหรับคุณดี เสวตอดีตนางเอกขวัญใจชาวเอเชียซึ่งปัจจุบันครับเป็นศิลปินแห่งชาติของประเทศกัมพูชาโดยหลายคนอาจจะลืมชื่อเธอไปแล้วครับแต่หากเอ่ยถึงอดีตภาพยนตร์กัมพูชาเรื่องงูเกงกองที่เข้ามาโกยรายได้แบบถล่มทลายในประเทศไทยเมื่อ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้วคุณดี เสวตก็คือดารานำฝ่ายหญิงจากภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับ ซึ่งจากภาพยนตร์เรื่องงูเกงกองนี้เองฮะที่ส่งผลให้คนไทยเริ่มรู้จักภาพยนตร์จากประเทศกัมพูชาและคุณดี เสวตมากขึ้นนะครับจนมีการสร้างภาพยนตร์ร่วมกันระหว่างไทยแล้วก็กัมพูชาตามมาติดๆฮะในเรื่องงูเกงกองสองซึ่งคุณดี เสวตประกบกับนักแสดงชื่อดังชาวไทยในสมัยนั้นครับอย่างคุณอรัญญาสิริฉายาร่วมแสดงหรือเรื่องรักข้ามขอบฟ้าที่นำแสดงโดยคุณสมบัติเมธานีคุณอรัญญานามวงศ์แล้วก็คุณดี เสวตครับซึ่งคุณดี เสวตครับก็ประกบกับนักแสดงชื่อดังชาวไทยในสมัยนั้นนะฮะอย่างคุณอรัญญานามวงศ์ร่วมแสดงหรือเรื่องรักข้ามขอบฟ้าที่นำแสดงโดยคุณสมบัติเมธานีคุณอรัญญานามวงศ์แล้วก็คุณดี เสวตซึ่งการแสดงที่สมบทบาทของคุณดี เสวตนั้นทำให้คุณเตียลิมกุลครับผู้กำกับที่ปลุกปั้นให้ภาพยนตร์เรื่องงูเกงกองมีชีวิตบนแผ่นฟิล์มฮะและก็เลือกเธอเป็นนักแสดงในหนังเกือบทุกเรื่องที่เขาสร้างจากจำนวนทั้งหมด สิบเอ็ด เรื่องโดยเขากล่าวถึงเธอว่าผมเลือกนักแสดงจากความเหมาะสมกับบทบาทและคุณดี เสวตมีความเหมาะสมที่จะเล่นหนังทุกเรื่องของผม แม้ช่วงชีวิตหนึ่งของคุณดี เสวตครับจะพลิกผันด้วยผลพวงแห่งสงครามล้างเผ่าพันธุ์ของเขมรแดงนะฮะและก็มีเงินเก็บถึงหลายล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับต้องระหกระเหเร่ร่อนหนีภัยสงครามเข้ามาอาศัยอยู่เมืองไทยและก็เคยอพยพไปอยู่ประเทศฝรั่งเศสทำหน้าที่ล้างห้องน้ำในสถานทูตสหรัฐอเมริกาในฝรั่งเศส ก่อนจะกลับมาใช้ชีวิตหลังเกษียณที่บ้านเกิดอีกครั้งโดยชีวิตในช่วงยุคเขมรแดงของเธอถูกนำมาตีแผ่ในภาพยนตร์สารคดี Go Iden Slumbers แต่ในปัจจุบันนี้ครับเธอได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติของกัมพูชาและก็ได้รับฉายาว่าเพชราแห่งวงการมายาเขมรซึ่งก็มีผลงานการแสดงครับที่เป็นที่ยอมรับในวงการภาพยนตร์โลกล่าสุดครับเธอได้รับรางวัลในสาขา The Spirit of Asia Award ครับจากเทศกาลภาพยนตร์โตเกียวฟิล์มเฟสติวัลปี สองพันสิบสี่ ในบทบาทโซเฟียแม่ของสเรย์จากภาพยนตร์เรื่อง The Last Reel นะครับและปัจจุบันเธอก็ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์ที่ร่วมกันสร้างระหว่างไทยและก็กัมพูชาเรื่องบองสรันโอนด้วยนะครับนอกจากบทบาทของดารานักแสดงแล้วเธอยังมีอีกหนึ่งบทบาทเป็นหนึ่งในคณะทำงานร่วมกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์กัมพูชา ซึ่งก็มาศึกษาดูงานด้านการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทย เพื่อนำความรู้ไปประกอบดำเนินโครงการจัดทำโรงถ่ายภาพยนตร์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ อีกด้วยครับ และย้อนไปเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณดีเสวตได้เคยเปิดเผยความรู้สึกหลังได้เข้าเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมร่วมงานเลี้ยงรับรองที่จัดขึ้นที่กรุงพนมเปญ โดยเธอเล่าเหตุการณ์ว่าเธอได้รับเชิญจากรัฐบาลกัมพูชาให้ร่วมงานดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่สถานทูตไทยณกรุงพนมเปญได้ถวายคำแนะนำให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้รู้จักว่านี่คือนางเอกชื่อดัง ชื่อดีเสวตครับ และเธอก็รู้สึกปลาบปลื้มที่สุดในชีวิต เมื่อพระองค์ตรัสว่าเคยทอดพระเนตรภาพยนตร์งูเกงกองที่เธอแสดงนำด้วย พร้อมสวมกอดอย่างไม่ถือพระองค์ ซึ่งทำให้คุณดีเสวตรู้สึกประทับใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ เพราะชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะได้เจอพระองค์ ที่สำคัญรอยยิ้มของพระองค์ยังสร้างความประทับใจจนถึงขณะนี้ ถือเป็นยิ้มสยามตามที่หลายคนพูดถึง ซึ่งนางเอกฉายาเพชราแห่งวงการมายาเขมรยังเปิดใจด้วยเสียงสั่นเครือว่า ถือเป็นโอกาสที่ดีของชีวิต เพราะที่ผ่านมาได้ชมพระราชกรณียกิจผ่านทางโทรทัศน์ไทย และทำให้รู้ว่าตลอดชั่วชีวิตของพระองค์ทรงทำนุบำรุงประเทศไทยอย่างเหน็ดเหนื่อย เป็นเจ้าหญิงคนเดียวของโลกที่ทำงานหนักแบบนี้ นอกจากนี้ครับคุณดีเสวตยังเคยเปิดเผยว่าแท้จริงแล้วเธอมีสายเลือดไทย และคุ้นชินกับความเป็นไทยตั้งแต่เด็ก เพราะย่าของเธอคือนางรำในราชสำนักที่โดยเสด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ที่มาแสดงวัฒนธรรมไทยให้กษัตริย์เขมรได้ชม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พบรักกับข้าราชการระดับสูงของกัมพูชา และใช้ชีวิตในพนมเปญจนเป็นต้นตระกูลของเธอนั่นเองครับ ตำนานคนดังวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชม และเรื่องราวเรื่องต่อไปจะเป็นของใครคุณผู้ชมต้องติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ